วันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆโหลดเอกสารต่างๆ ในราคาเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยยี่สิบแปด บาท เพื่อนำไปทำเอกสารเองเพื่อใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือนำออกมายืนยันการเป็นเจ้าของวัตถุที่นำมาตรวจสอบและขึ้นทะเบียนกับทางบริษัทก่อนอื่น หลังจากเพื่อนๆติดตั้งโปรแกรมของทางบริษัทเป็นที่เรียบร้อยให้เปิดโปรแกรม AmuletID หลังจากเปิดโปรแกรมก็ให้ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องโดยรหัสผ่านต่างๆ เพื่อนๆจะได้รับหลังจากลงทะเบียนกับทางบริษัทเป็นที่เรียบร้อย หลังจากกรอกรหัสผ่านเสร็จก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกพระเครื่องที่ผ่านการตรวจสอบ โดยสามารถแตะไปที่รูปภาพพระเครื่องหรือคำสั่งดอก หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าเอกสารนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปให้สุด จะปรากฏ คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เพื่อนๆแตะไปที่คำสั่งดาวน์โหลดใบรับเพื่อตรวจสอบอัตลักษณ์ หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าเอกสารนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือกภาษาที่ต้องการโดยทางบริษัทจะทำเอกสารไว้ สาม ภาษาได้แก่ภาษาไทยภาษาจีน และภาษาอังกฤษ หลังจากเลือกภาษาที่ต้องการให้แตะไปที่รูปลูกศรสีน้ำเงิน หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าเอกสารหน้านี้ให้กดคำสั่งดาวน์โหลดเครื่องจะทำการโหลดเอกสาร เมื่อเครื่องทำการดาวน์โหลดเอกสารเสร็จรูปภาพเอกสารจะไปปรากฏที่หน้าเก็บข้อมูลภาพถ่าย นี่คือภาพที่ออกมาเพื่อนๆสามารถนำไปให้ร้านถ่ายรูปหรือหากเพื่อนๆมีเครื่องปริ้นหรือจะส่งภาพถ่ายไปยังเพื่อนๆท่านอื่น โดยผ่านโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็ว แต่ยังไม่จบสำหรับเพื่อนๆที่นำพระเครื่องมาตรวจอย่างละเอียด และอยากได้เอกสารเพื่อนำไปใส่กรอบรูปเพื่อนำไปแสดงโชว์ในที่ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันโดยกดที่คำสั่ง Research จะปรากฏหน้าเอกสารหน้านี้ให้กดคำสั่งดาวน์โหลด ก็จะทำการโหลดเอกสารหลังจากนั้นภาพจะไปปรากฏที่หน้าเก็บข้อมูลรูปถ่าย หากเพื่อนๆต้องการส่งข้อมูลไปให้เพื่อนๆท่านอื่นชมผ่านระบบโปรแกรมต่างๆ ง่ายๆเพียงกดไปที่คำสั่ง Report หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าเอกสารหน้านี้ขึ้นมาให้เพื่อนสังเกตจุดสามจุดมุมบนขวามือให้เพื่อนๆสัมผัสไปที่สัญลักษณ์ดังกล่าว หลังจากนั้นจะปรากฏแท็บคำสั่งขึ้นมาให้เลือกคำสั่งแชร์ หลังจากนั้นให้ไปสัมผัสที่รูปเอกสารสี่เหลี่ยมซ้อนกันเพื่อคัดลอกข้อความ เพื่อนสามารถนำข้อมูลไปโชว์ในสื่อต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วเพราะทุกอย่างเราเข้าใจและนำพาทุกอย่างไปสู่สากลอย่างแท้จริง ทางบริษัทมีความจริงใจในบริการและเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติตามข้อกฎหมายต่างๆ อย่างเคร่งครัดและที่สำคัญต้องสะดวกและรวดเร็วให้แก่ผู้ใช้บริการทุกๆท่าน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือความรวดเร็วและทันสมัย